Every single day, I'm gonna make.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการไอเดียบ้านค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ไอเดียบ้านก็มีไอเดียดีๆ มาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ไอเดียบ้านก็มีไอเดียในการสร้างบ้านชั้นเดียวสวยๆนะคะ มีขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ โอ้โห หลังใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย แต่ว่างบประมาณก่อสร้างเพียง 500,000 เท่านั้น และหลังนี้นะคะจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมรีวิวกันได้เลยค่ะแล้วสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาไอเดียในการสร้างบ้านในฝันของตัวเองอยู่ อย่าลืมกดติดตามไอเดียบ้านไว้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะมีไอเดียในการสร้างบ้านสวยๆหลากหลายสไตล์มาอัปเดตกับท่านผู้ชมเป็นประจำเลยค่ะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ลักษณะการออกแบบบ้านก็จะเป็นบ้านชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์นค่ะ หลังคาจะเป็นแบบลาดเอียงนะคะ มีการเล่นระดับกับตัวรูปทรงของบ้าน ในส่วนของตัวบ้านนะคะ ก็จะมีการยกพื้นขึ้นเล็กน้อยนะคะ พองามเลย ในส่วนด้านนอกนะคะ ก็จะมีการตกแต่งโดยใช้โทนสีเทาค่ะ มีการประดับด้วยการเพิ่มฐานอิฐเป็นอิฐโชว์นะคะ และในส่วนของหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีการทำระเบียงค่ะ มีการปูพื้นด้วยกระเบื้องสวยงามค่ะ สามารถนั่งเล่นนั่งทำกิจกรรมต่างๆได้เลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ภายในเนี่ยตกแต่งเป็นสไตล์โมเดิร์นแบบเรียบง่ายนะคะ ดูสวยงามแล้วก็หรูหราเลยล่ะค่ะ โทนที่ใช้ภายในบ้านนะคะ ก็จะใช้เป็นโทนสีขาวสว่างค่ะ เพื่อเพิ่มความกว้างขวางให้กับตัวบ้าน และเฟอร์นิเจอร์ที่เลือกใช้นะคะ ก็จะออกเป็นโทนสีน้ำตาล ออกเป็นโทนสีลายไม้นะคะ ซึ่งเข้ากันมากๆ สวยงามลงตัวสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องนอนกันนะคะ ห้องนอนหลังนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนค่ะ และทุกห้องนะคะ ก็จะใช้โทนสีขาวทั้งหมดเลยค่ะ ภายในห้องนะคะ จะมีการใช้กระจกขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีการใช้ผ้าม่านด้วยค่ะ เพื่อกันแสงเข้า ถ้าในช่วงตอนกลางวันนะคะ ก็สามารถเปิดผ้าม่านแล้วก็เปิดกระจกเพื่อรับอากาศจากด้านนอกนะคะ ให้ถ่ายเทหมุนเวียนนะคะ ให้ห้องนอนเนี่ยรู้สึกปลอดโปร่งแล้วก็สดชื่นเวลานอนค่ะ และในส่วนของห้องครัวนะคะ ก็จะทำเป็นเคาน์เตอร์รูปตัว L นะคะ เพื่อสะดวกต่อการใช้งานค่ะ จะมีการเจาะผนังเพื่อทำเป็นช่องลมนะคะ ระบายอากาศหรือว่าระบายกลิ่นควันเวลาที่เราปรุงอาหารค่ะ พื้นที่ใช้สอยในห้องครัวนี่เยอะพอสมควรนะคะ สามารถตั้งโต๊ะทานอาหารไว้ได้เลย และในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็เพียบพร้อมไปด้วยสุขภัณฑ์อำนวยความสะดวกนะคะ เรียกว่าพร้อมใช้งานครบทุกอย่างเลยละค่ะ และพิเศษนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ก็มีการติดตั้งอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ วันไหนทำงานมาเหนื่อยๆนะคะ มานอนแช่น้ำอุ่นที่บ้านเนี่ย สบายใจที่สุดเลยค่ะ และนี่ก็คือจะเป็นแบบแปลนภายในบ้านหลังนี้นะคะ และสำหรับฟังก์ชันของบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขกก็คือ 1 ห้องโถงใหญ่นะคะ เพื่อสำหรับพักผ่อน และในส่วนของงบประมาณนะคะ ก็อยู่ที่ 500,000 นิดๆเท่านั้นเอง ผลงานการออกแบบการก่อสร้างโดยคุณฟ้าใสนะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ บ้านหลังที่สวยขนาดนี้เพียงงบ 500,000 เท่านั้นเอง ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยมีพื้นที่ที่เหมาะสำหรับสร้างบ้านนะคะ เราก็สามารถเก็บหอมรอมริบเนี่ยมาสร้างบ้านสวยๆเป็นของตัวเองได้แบบนี้เหมือนกัน ส่วนตัวไอเดียบ้านนะคะ มองว่าบ้านหลังนี้เนี่ยสวยแล้วก็คุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ ยิ่งภายในเนี่ยยิ่งน่าอยู่มากๆเลย แล้วท่านผู้ชมล่ะคะคิดเห็นยังไงกับบ้านหลังนี้สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันใต้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ และสำหรับราคาก่อสร้างที่ได้แจ้งไปนะคะ ก็เป็นราคาจากเจ้าของบ้านเท่านั้น ในส่วนของราคาสร้างที่เราจะสร้างขึ้นจริงเนี่ยอาจจะขึ้นอยู่กับการเลือกใช้วัสดุในการก่อสร้าง แล้วก็ค่าแรงค่าช่างของแต่ละพื้นที่ด้วยค่ะ และไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะไอเดียบ้านก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีฝันอยากจะมีบ้านนะคะ สักวันหนึ่งจะต้องเป็นของเราสู้ๆค่ะ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอเดียบ้านได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะไอเดียบ้านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ